ใต้ฝากระโปรงมีอะไรให้ชม ถ้าอยากได้เบาะหนังเคาะใจเคาะจอมานะครับพี่เดี๋ยวทำเบาะหนังให้นะครับผม รถสองปีพี่หายไปเกือบสามแสนนะกับ toyotarevo สองจุดสี่ เอ็น ที เกียร์ธรรมดานะครับพี่ เป็นรถปียี่สิบสองออกใหม่แปดแสนกว่าบาท วันนี้เหลือแค่หกแสนกว่าบาทนะครับพี่ ไม่ตั้งแต่เป็นแสนมาหาผมออกรถแค่สิบบาทผ่อนหมื่นนิดๆกับรถ toyotarevo ปียี่สิบสองคันนี้นะ ตัวนี้มีออปชั่นอะไรให้บ้างมาดูกันนะครับผม ตัวนี้มาพร้อมกระจังหน้าแบบโครเมียมสวยๆเลยนะครับ แล้วก็ระบบไฟหน้าเป็นระบบแบบไฟโปรเทคเตอร์และไฟ daytime running light นะ ส่วนด้านล่างก็มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับผม ส่วนล้อนะครับผมเป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับพี่สวยๆจากโรงงานแข็งแรงเลยนะครับผม แล้วก็ด้านข้างนะครับผมมาพร้อมโลโก้ Hilux แบบสวยๆโครเมียมเลยนะ กระจกมองข้างนะครับผมเป็น two-tone โครเมียมตัดสีดำด้านนะครับผมแล้วก็มาพร้อมไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี แบบสวยๆเลยนะครับผมส่วนที่เปิดนะครับผมก็เป็นโครเมียมให้เหมือนกันแล้วก็มีกันรอยให้ด้วยนะครับผมจากโตโยต้าเลยนะแล้วก็เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันนะครับผมครับผมออกแบบมาเป็นแบบเลขสามนะครับพี่มาดูกันเลยนะครับผมให้มันดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็มีโลโก้ Revo นะครับผมเป็นโครเมียมเอกลักษณ์เขาเลยนะครับส่วนที่เปิดนะครับพี่ก็เป็นโครเมียมเหมือนกันสวยๆเลยนะแล้วก็มีไฟเบรกตรงนี้ให้อีกหนึ่งดวงนะครับผมรถไม่เคยบรรทุกหนักมานะครับพี่ดูจากเม็ดอาร์คนะครับพี่มีรับประกันโครงสร้างนะครับผมไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกับไม้ไฟไหม้ย้อมแมวแน่นอนครับพี่ตรวจเจอยินดีซื้อคืนเต็มจำนวนเงินเลยนะครับผมหรือนะครับพี่ยังไม่อุ่นใจเครื่องและเกียร์ล่ะรับประกันไหมรับประกันเหมือนกันครับพี่สูงสุดถึงสามปีนะครับพี่ในการรับประกันเครื่องและเกียร์รถมีปัญหาเข้าศูนย์ในทั่วประเทศนะครับของโตโยต้านะเปลี่ยนถ่ายอะไรฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูภายในมีออปชั่นอะไรบ้างใต้ฝากระโปรงมีอะไรให้ชม ดูด้านท้ายมาแล้วนะครับผมก็มาดูภายในกันบ้างนะครับผมภายในนะครับผมออปชั่นก็จะมีพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับผมสามารถควบคุมบลูทูธได้นะฝั่งนี้นะฝั่งซ้ายนะครับผมเชื่อมบลูทูธได้ลดเสียงเพิ่มเสียงได้เปลี่ยนเพลงหรือคำสั่งเสียงได้นะครับผมรับสายวางสายได้เหมือนกันนะครับส่วนตรงประตูคนขับนะครับผมก็จะมี central lock ให้ด้วยนะครับแล้วก็ระบบปรับกระจกแบบไฟฟ้าเลยนะครับผมกระจกจะออโต้เฉพาะฝั่งคนขับอย่างเดียวนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับผมเลขไมล์แค่ สามหมื่น กว่ากิโลนะเป็นรถปี สองพันยี่สิบสองโคตรสวยโคตรใหม่ไมล์น้อยนะครับผมส่วนออปชั่นเพิ่มเติมนะครับจอนะครับผมเป็นจอ touch screen นะครับหกนิ้วนะสามารถเชื่อม CarPlay นะครับพี่หรือบลูทูธฟังวิทยุก็ได้นะครับผมหรืออยากดูแผนที่ผ่านนี้ได้เลยนะเพียงแค่เราเสียบโทรศัพท์นะครับผมเสียบ ยู เอส บี ใส่กับตรงนี้ได้เลยนะครับสามารถลิงก์โทรศัพท์เข้าจอได้เลยนะส่วนตรงนี้ก็เป็นปุ่มเปิดเสียงนะครับเปิดปิดแล้วก็ระบบแอร์นะครับผมตรงนี้สามารถปรับทิศทางได้หลายทิศทางนะครับว่าอยากให้แอร์ออกได้หลายทิศทางนะครับพี่ว่าอยากให้แอร์ออกในช่องทางไหนนะครับตัวนี้เป็นไล่ฝ้านะครับผมเวลาขับแอร์เย็นนะครับอ๋ออากาศเย็นนะครับพี่มันจะไล่ฝ้าให้นะครับผมเวลามีฝ้าขึ้นกระจกตัวนี้เป็นที่ปรับพัดลมนะครับปรับแรงปรับเบาได้หมดเลย ส่วนด้านนี้เป็นที่ปรับอุณหภูมินะครับผมตรงนี้เป็นที่เปิดปิดระบบแอร์นะครับว่าอยากให้ไหลแอร์หมุนเวียนในรถหรือว่าดูดอากาศข้างนอกเข้ามานะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับผมมี power outlet ให้ สอง จุดเลยนะครับผมจุ จุกๆเลยนะ แล้วก็มีกันลื่นตรงนี้ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว สองจุดสี่ เอ็น ที นะครับ มาพร้อมกับเกียร์ หก speed นะครับผม เจ็ด เกียร์ถอยนะครับ แล้วก็มีโหมดขับขี่ให้อีก สอง โหมดก็คือ Econ และ Power นะครับผม Econ ประหยัดน้ำมัน Power คือความแรงนะครับผม ส่วนเบรกมือนะครับผมยังคงที่เป็นเบรกมือธรรมดาแบบ manual นะครับผม ตรงนี้เป็นที่เก็บของนะครับผมสามารถเก็บของได้ในระดับหนึ่งนะครับผม แล้วก็ส่วนเบาะนะครับผมก็จะเป็นเบาะกำมะหยี่ด้ายขาวนะครับผม ถ้าอยากได้เบาะหนังเคาะใจเคาะจอมานะครับพี่เดี๋ยวทำเบาะหนังให้นะครับผม ส่วนคอนโซลนะครับผมตรงนี้นะครับผมเป็นที่เก็บของอีกจุดหนึ่งนะครับผมแล้วก็สามารถเปิดแอร์ด้านข้างได้ด้วยนะครับผมแช่อะไรเย็นๆกินนะครับผมแต่อาจจะไม่เย็นมากนะเพราะว่ามันไม่ใช่ตู้เย็นนะครับผมส่วนตรงนี้ก็เป็นที่เก็บของนะครับผมสมุดคู่มืออะไรอยู่ครบนะครับพี่ไม่ต้องห่วงนะนี่นะ
ขออภัยในเรื่องเสียงด้วยนะครับ พอดีเสียบไมค์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ครั้งหน้าจะปรับปรุงให้นะครับ ใครที่สนใจโปรโมชั่นดีๆแบงค์สิบรับส่วนลด หนึ่งแสน ก็สามารถที่จะทักเข้ามาได้ที่ at เก้าเก้าเก้า เอ็น หรือว่าโทรสอบถาม ศูนย์หกห้า สองสองแปด เก้าเก้าศูนย์สาม เอโด สามเหลี่ยมออโต้ ขอบคุณครับ